สวัสดี พวกเราอาร์คทูเรียน พวกเรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เราให้ความสนใจมากที่ได้เห็นสิ่งที่พวกคุณจะทำกับพลังงานครีษมายันที่มีอยู่แล้วกับพวกคุณ คุณใช้พลังงานได้หลายอย่าง อย่างที่เราได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ คุณจะได้รับการอัปเกรดจากกระที่ 3 ซึ่งจะส่งผลต่อต่อมไพเนียล และเปิดให้คุณสัมผัสระหว่างมิติมากขึ้น อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวครีษมายัน มีพลังงานอื่นๆที่กำลังเข้ามา พลังงานที่มีไว้เพื่อสนับสนุนพวกคุณ ในการเป็นผู้นำของการปลุกให้ตื่น ครูสอนผู้ที่ตื่นขึ้นใหม่ และผู้กระตุ้นสำหรับผู้ที่ยังไม่ตื่น พลังงานเหล่านี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้คุณทำสิ่งที่ตั้งใจจะทำเกี่ยวกับการวางตัวเองให้เป็นครู ผู้เยียวยา ผู้สื่อสาร และผู้นำทาง คุณอาจเข้าใจว่าในเวลานี้มีเพื่อนมนุษย์มากพอที่จะทำสิ่งนี้ แต่ไม่มีทาง มีพวกคุณจำนวนมากเกินไป ที่พยายามจะรับใช้แสงสว่าง เพื่อรับใช้มนุษยชาติ เมื่อคุณตื่นขึ้น คุณจะรู้สึกว่าคุณเกิดมาเพื่อบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่าวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของคุณเอง และในบางครั้ง คุณก็สงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ บางทีคุณอาจได้ถามถึงสิ่งยืนยัน กลุ่มคน หรือผู้นำทางของคุณ เพื่อหาสิ่งบ่งชี้ว่า คุณจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อรองรับมนุษยชาติให้ดีขึ้น แต่ไม่ได้รับรายละเอียดที่คุณต้องการ พวกคุณบางคนต้องพัฒนาอีกหน่อย และบางคนก็จำเป็นต้องค้นหาความชัดของคุณ เพื่อความมั่นคง รวมถึงในด้านอื่นๆของชีวิตคุณ หาเหตุผลที่ทำให้คุณก้าวออกไป สู่การเป็นผู้นำของชุมชนยุคใหม่ที่คุณเป็น แน่นอนที่สุดพลังงานครีษมายัน ในเดือนมิถุนายน 2021 มีขึ้นเพื่อสนับสนุนคุณในการเดินทางสู่การเป็น Lightworker ที่คุณรู้ว่าคุณเป็น พวกคุณหลายคนเคยทำงานเบื้องหลัง ทำงานเกี่ยวกับกริดบนเส้นรังสี ทำงานรักษาจากระยะไกล ถือที่ว่างสำหรับมนุษยชาติ เราได้บอกพวกคุณหลายครั้งว่า จะมีช่วงเวลาที่คนอื่นแสวงหาความช่วยเหลือของคุณ เราต้องการให้คุณรู้ว่า ถึงเวลาแล้ว เพราะผู้ที่ยังไม่ตื่น ก็ได้รับผลกระทบจากพลังงานของครีษมายันเช่นกัน ทุกคนต่างยกระดับและอัปเกรดในขณะนี้ เพราะถึงเวลาแล้วที่มนุษยชาติจะต้องรู้จักตัวเอง รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณจริงๆ เพื่อเริ่มทำตามขั้นตอนสุดท้ายเพื่อเป็นการยกระดับตัวเองในช่วงชีวิตนี้ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อเปลี่ยนจิตสำนึกของคุณ คุณอยู่ที่นั่นเพื่อเพื่อนมนุษย์ทุกคน ยังคงมีผู้ที่เลือกที่จะไปพร้อมกับการเลื่อนระดับ และด้วยความช่วยเหลือของคุณ พวกเขาทำได้อย่างแน่นอน เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรามีความสุขกับการเชื่อมต่อของคุณทุกคน